ผมเคยคิดว่าผมใช้ชีวิตปลอดภัย ไม่เห็นจำเป็นจะต้องตรวจเลือดเลยก็ได้
เราคิดว่าการอยู่ด้วยกันต้องเชื่อใจกัน การตรวจเลือดคิดว่าไม่จำเป็น
ใช่ ไม่จำเป็น ใช้ชีวิตสนุกไปวันๆมีความสุข มีเซ็กซ์แค่นั้นก็พอ
สำหรับผม ได้แต่มอง แต่ไม่เคยลอง ตรวจเลือด จึงเป็นเรื่องไกลตัวผมมาก
แต่ทุกวันนี้ผมใช้ชีวิตปลอดภัยเลยไปตรวจเลือดเพื่อชีวิตที่ดีกว่า
การอยู่ด้วยกันนอกจากการเชื่อใจ
การตรวจเลือดก็ถือเป็นการรับผิดชอบกับความรักเช่นกัน
ชีวิตที่สนุกไปวันๆเรามีความสุขมากขึ้น
คราวนี้ไม่ใช่แค่ปลอดภัย แต่เรามีสุขภาพที่ปลอดภัยจริงๆ
วันนี้สิ่งที่เราได้มากกว่าสุขภาพที่ดี คือการได้เห็นความงดงามของชีวิต ความรัก มิตรภาพ และครอบครัว ตรวจเลือดได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด GBKK ร่วมสนับสนุนให้ทุกคนดูแลสุขภาพตลอดปี